ครับตอนนี้เจ๊วอก็มาทำพิธีแก้บนนะครับผม หลังจากที่ลูกสาวถูกสามตัวนะครับสี่สี่หกนะฮะ
เรื่องข้าวนั่นเป็นปูพญานาค อันนี้ปูน้องหานเนาะคนละปู โอ้เจนุชขอปูองค์ดำก็ได้ตามความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อ บ่ธรรมดา หนึ่ง
เดี๋ยวจะคุยกับเจนุชไหม
สอง สาม เก้ปูพระปูปูน้องหานนี่ เพิ่นเป็นยังไงก็เก้ เพิ่นคือให้ตลอดแต่ให้เจ้า
เพื่อนหักเก๋เนาะ
เพิ่นฮักเจ้าบ่
จ้ะ
ปูฮักเก้ว่าบ่ปูให้พี่น้องเพิ่นนำเด้อ เอ้ยจุดธูปนำแน่จุดเทียนแน่
ก็ฮักสุคนนั่นล่ะ
ดูเป็นใส่นะ ป้าของใจ
แต่ว่าเจ๊วอด
ข้างนอก
เราเห็นซื้อกับปูได้
อืม เอาซื้อกับปูได้
เลยผ่านเจ๊วอดนี่ล่ะยังแนวทางตัวเลขก็ได้
อันนั้นเดี๋ยว
ความหวังอยู่น้ำเจได้เจ ขอปู
ทำเพื่อประชาชน
แม่
ฝากความหวังไว้กับเจ๊วอ
จ้ะ
โอ้ย
ส่วนเนาะ
เมื่อนี้กาก็มาเราก็มีกำลังใจหลาย
กำลังใจหลาย
เดี๋ยวผมบ่มา
เจ๊
เดี๋ยวมาบ่ทัน
บ่มาบ่ได้ดิกาผ่านบ่ได้
เจ๊ว่าสิได้ความใช้หมอหนึ่งหาแล้ว
เอาไว้ใส่ คือดอก
อธิษฐานตะก้อนที่หลวงปักอยู่ข้างล่าง
อธิษฐานในใจนั่นล่ะ
อธิษฐานในใจเจ้าเจ้าสิ
แต่ที่ฐานแห้งๆก็ได้
เราให้เพิ่นฟัง ขอให้แตก
อธิษฐานแห้งๆให้พี่น้อง เอฟ ซี ฟังนำมาได้เด้อเจ๊
ขอสามตัวขอตรง
ของอันนี้เพิ่น โทษโทษโทษปู
นะโมก่อนแล้วก็จัง
ฟังกะคัก พุ่นปื๊ด
โอ้เสียงเปิดมา
เสียงเปิดมาพุ่นน่ะ
บกเลย
สี่สิบมันแล้ว
ๆสองเก้า
สองเช้าสี่สิบเด้อปู อ่าทั้งยาสูบทั้ง
มีครบ
มีครบ ทุกอย่างทุกแนวเด้อปูเอ้ยมารับออเดอร์วันนี้คัน หมากคันผู้คันหา เครื่องไหวของ ชื่อนามสกุลจริงเด้อ
สีกระดาษตั้งข้อน้ำมัน
ฉีกไม่หมดแล้วครับเออฉีกไหม
เดี๋ยวเด้อปูเด้ออย่าฝาก
ใส่ข้างล่าง
เอาสีแล้ว
เอาเต้าไปไว้นะ เต้าไปด้วย
โอ้ย
โยมกวดพุ่นน่ะ พี่น้อง
เอา
มันยังเฮห้าถือกินแล้วไอแคกแคก
อะไรแล้วคุณหมอซื้อมาเลย
ใส่ในนี่
แก้บน
ข้างหลังมันนี่
บนตัวใดล่ะเจ้เจ้บนตัวใดบนปูให้เลขแตกตัวใด
บนเพิ่นไว้ตัวใด
เรากำลังนั่งอยู่
กำลังนั่งเล่นอยู่ นั่งซ้อม
ผู้ให้เจ็ดเก้าได้ละ
ปูให้เจ็ด
เจ็ดเก้า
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 อืม
เจ็ดเก้า
ปูหายเจ็ดเก้า
จ้ะ
อันนี้เป็นปูน้องหานแม่นบ่จ้ะ
ผู้นานแล้วเพิ่นให้
เพิ่นมากระซิบบ่เจ๊
มากระซิบก็
โอ้เจ๊ขนลุก
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเด้อพี่น้องที่ปูเนาะ
เก้าตัวเดียว
เจ็ดเก้าตัวเดียว
จ้ะ
ปูให้เจ็ดเก้า
อันนี้คือล่าสุด
ตัวเดียวครับ
เจ็ดเก้าตัวเดียว
ปูมากระซิบบอก
ฟ้อนบ่ฟ้อนบ่ปู
ปูอยากเบิ่ง
ฟ้อนจักหน่อยบ่
ว่าหันเยอะ
โอ้ฟ้อนอยู่พะนะพี่น้องนะ
ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ
มี
เปิดเลยเปิดนี่วะ
เจ็ดเก้า
ตัวเดียวโคโลมันบอก
โทรศัพท์ผู้ใดดัง
จูจูแล้วก็ปูให้เจ็ดเก้าเด้อ
ผู้ให้เจ็ดเก้าตัวเดียว
เก้าตัวเดียว
เจ็ดเก้าตัวเดียวปูน้องหาน
หาให้เจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้าได้ละ
ห้า
สามตัวคือห้าเจ็ดเก้า
ห้า
ห้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ดเก้า
สามตัวห้าเจ็ดเก้าเด้อพี่น้อง
จ้ะ
มีเน็ตอยู่ใช่ไหม
มีนี่
ที่แรกว่าเจ็ดเก้า
อืม
ปูมาบอก
สามตัวเพิ่นให้ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้านะครับ
จ้ะ
ปาดแจกเด้อปูเด้อให้เจว่าได้มาล่ำใส่สุดปูล่ำให้
เม็ดเดียวเม็ดเดียว
เม็ดเดียวครับ
ปูว่ามั่นใจครับบ่
มั่นใจมั่นใจได้หมด
มั่นใจสามตัวแตก
สามตัวเตียตุงตุง
ห้าเจ็ดเก้ามันบ่เจ๊
จ้ะ วันน่ะค่อยมาไหวเพิ่นอีกแล้วบัดนี้
แตกมันบ่เจ๊
แตกแตกวันนี้สิมาไปอีก ก็มาไหวเพิ่นอีก หากันมาหลาย
บ่เพิ่นว่ามาหลายๆบ่
ๆจ้ะ
โอ้ แสดงว่าถึงเวลาปูเพิ่นแล้วดิเนาะ
ถึงเวลาปูกันแล้วมีแต่เจมาผู้เดียวเจถือคล้ายแขนหัว
ครับ
มามาแค่ได้หลายมาซอยเจเนาะ
นิมนต์ปูเด้อ เอาเลยนิมนต์ปู
ซอยเจ๊คนน้ำครับ
ละเราฟ้อนอยู่นี่ละเราสันเราสันบักซี่ทิพย์แล้วเราก็สิให้หมู่เบิ่งสิม่วนก็บ่เนี่ย
จวดเลยปูจวดเล
อันนี้บอก
จวดจวดเลย
จักแล้ว
มันเอาไม่เอาไม่
มันสิบ่อันใดล่ะบ่อันใดมันมันมัน
เอามันมันใช่ไหม
เออมันมัน
แค่พินหาวไปน่ะเดี๋ยวให้พ่อสินหาให้
สินหาให้
เอาเอาละครับเอา รูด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 เลย
คือเห็นแต่ขา
เออนี่
เอาดนตรีใส่แต่อันแต่ขนาดโทรศัพท์ข่อยข่อยท่านได้เขียนว่าปูน้องหานอยู่ขึ้นน้องหานเองนะนี่บ่ได้ธรรมดา
เริ่มใหม่แล้ว
ใจห้วน
อืมข่อยข่อยอันขึ้นไล่สดไหมข่อยขึ้นไล่สดข่อยเขียนตั้งแต่แค่ว่า
ห้าเจ็ดเก้าเด้อพี่น้อง
หานข่อยยังบ่
เม็ดเดียวครับ แต่ว่าทางแอดมินสิตัดให้อยู่ครับ
เจวอนะคะเจวอ
พิมพ์เด้อจ้ะห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้า
พิมพ์ไว้เดี๋ยวจะได้ไม่ลืม
ตัวตรง ในการรับชมนะคะตอบคำถามนะคะ
บ่ลูกบ่เจ๊
มันถึงเวลาลูก
ท่านถึงเวลา
ขออนุญาตทำเด้อ
ขออนุญาตเด้อ
เด้อหรือว่ามาแก้บนมัน
ห้าเจ็ดเก้าเด้อพี่น้องคือ เม็ดเดียวแต่ว่าทางช่องแจกให้น้ำ ให้พี่น้องบางคนมันที่ว่าบ่เห็น
แสงขนาดเลย
งามบ่
งามงามงามโอ้มนมนปูงามหลาย
มีคนเบิ่งให้ยาปูบ่ล่ะ
โอ้ย
เจ้ ปูกระซิบได้บอก
มีจ้ะ
อืมหาเจ็ดเก้าเม็ดเดียวพี่น้อง
มามุมนี้อีกจังน้อยแน่ก็ให้ได้ทักทาย เอาพี่น้องหนึ่งสองสามเด้อนะครับ
ใช่